สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามา ลุ้นกันนะจ๊ะ วันนี้มี เลขเด็ดมาบอกจ้า งวดวันที่หนึ่ง เมษาสองห้าหกสี่จ้า เลขบนนะคะ บนค่ะวิ่งค่ะวิ่งเลขเด่น สามจ้ะ วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างเด่น หนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เลขเด่นค่ะ เข้าทุกงวดจ้ะ จ้า ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ทิพย์สิริฉุกเฉินหรือไม่ก็ ยายเทียมปากกระโถนนะคะ ช่องยายเทียมปากกระโถนจ้า จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ